สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับแอดมินไดนาตี้สาขากระนวนนะคะ จากคลิปที่แล้วแอดมินได้สอบถามว่ามีลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาไหมคะก็มีลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ โดยการ DM มาทาง Facebook นะคะ ลูกค้าใช่แล้วแต่ว่าแอดมินไม่ได้ตอบ DM ค่ะ เพราะว่ามีสื่อมวลชนเข้ามากับทางไดนาตี้สาขากระนวนค่ะ ก็จะมีช่อง 3 ช่อง 5 ช่องปากแล้วก็ปากช่องก็มีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาสอบถามค่ะ ขอบคุณที่สนใจกับการจัดงานครั้งนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะไดนาตี้กระนวนนะคะ ลูกค้ามีมากกว่า 1,200 ไร่ค่ะ แต่ว่า 1,200 ไร่เท่ากับกี่งานก็ไม่ทราบนะคะ ลูกค้าสามารถจอดรถได้มากกว่า 10 คันเป็นต้นไปค่ะลูกค้า และวิธีการค้นหากระเบื้องของเรานะคะ สามารถค้นหาได้ทั่วประเทศใกล้ที่ไหนไปซื้อที่นั่นนะคะ โดยการเข้าไปเลือกซื้อกระเบื้องที่ www.dc22 โอ้ไม่ใช่ค่ะลูกค้า www.dcc2u.com นะคะลูกค้า และที่สำคัญเรายังมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะลูกค้ามีมากกว่า 200 สาขาเปิดบริการมามากกว่า 30 ปีขึ้นไปค่ะลูกค้าค่ะ และที่สำคัญผู้บริหารทาง dynasty tiletop นะคะ ได้รับรางวัลค่ะ 2 ปีซ้อนนะคะ ลูกค้า เป็นรางวัล Thailand Top Corporate Brand ค่ะเคียงคู่คนไทยมากกว่า 30 ปีค่ะลูกค้า ค่ะลูกค้าและที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าเรายังมีบริการ hand lift ฟรีโฟล์คลิฟต์ฟรีในการยกกระเบื้องโดยทุ่นแรงคนนะคะ คุณลูกค้าค่ะโปรโมชั่นครั้งนี้จะขึ้น 18 ถึง 24 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะคุณลูกค้าช็อปคู่ลดทันที 5% ค่ะลูกค้าคู่กับอะไรก็ได้นะคะ อุปกรณ์ของเราค่ะเรียนเชิญได้ที่ไดนาตี้สาขากระนวนนะคะ